ครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเราขอเคลียร์เวทีด้านบนก่อนครับแล้วก็ให้น้องหมอนทองครับได้ไปพักผ่อนนะครับ ก็หมดภารกิจในวันนี้แล้วครับสำหรับทีม
เดี๋ยวให้ น้องพักก่อนเนาะ
หมอนทองวิทยาครับ
ให้น้องพักก่อน
เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเริ่มทำการแข่งขันฟุตบอลคู่ที่เหลือต่อไปนะครับ
ยังมีคู่ที่เหลือต่อนะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวก็ให้ สถานการณ์เข้าสู่เหตุการณ์ปกติก่อนครับตอนนี้
อันนี้สกอร์2
ครับน้องหมอนทองลงได้เลยครับ
ชัดไหม2-3
ครับท่านใดทาง
ทองเกิดนะครับ
แล้วก็ขออนุญาตแฟนคลับด้วยนะครับในสนามฟุตบอลแห่งนี้ครับ
ครับ
ช่วยเคลียร์ที่ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีการแข่งขันฟุตบอลอีก4 คู่นะครับ
ถ้าไม่มีอาจารย์สกลหมอนทองก็ไม่เกิดนะครับ แล้วก็
วันนี้ก็เป็นสีสันนะครับในด้านของแฟนคลับของหมอนทอง
ทีมโค้ชทุกๆคนเลยนะครับที่ช่วยกัน
นะครับขอบคุณนะ หัวหน้าอาจารย์สกลนะครับที่เอื้อเฟื้อ
ฝึกสอนให้น้องๆทุกคนมีระเบียบวินัย
ถ้าท่านยืนอยู่ไม่เป็นไรได้
นะครับ
ตอนนี้กลายเป็นซุปตาแล้วครับ
สุดยอดนะครับ
นะครับ
น้องๆเข้าห้องพักไปแล้วครับน้องๆเข้าห้องพักไปแล้ว
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการการจริงครับในกระแสโซเชียลนะครับแล้วก็
เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะ
สถานการณ์
ใจดำถอยหลังมาชนคนหรอก ยังไงต้องให้ยืนถ่ายรูปก่อน เนาะพี่เนาะ ค่ะไม่ค้างค่ะหนูกดไอ้นี่ไว้ เฮ้ย เออไม่ใช่นักเตะขึ้นพันนู้นกันเหรอ พี่คิดว่าพูดไปแล้ว พูดก็อยากถ่าย <laughs> เออไหนวะ มาแล้วก็แอบจับไข่ เฮียนะ ด่าตำรวจตำรวจเหยียบตีนกู ไหนมาแล้วอันนู้น บางนี่มาแล้วมาแล้ว บาง เห็นไหมทุกคนหนูพยายามมากๆ เป็นไงทุกคน ขิงอ่ะ ไหนน้องเตไปไหนวะ ใครมีบันไดมั่งวะ ไม่เห็นติดอันนี้ ตัวเอง ไลฟ์สดอยู่
ขึ้นหน่อยเร็ว
ขออนุญาตนะครับขอให้นักเตะขึ้นรถหน่อยครับ
นักเตะไม่ถ่ายรูปแล้วลูกไปเลย
ไปเลยครับ
นักเตะไปเร็วเดี๋ยวเรากลับช้า
เดี๋ยวหนูไปส่งก็ได้ค่ะ แต่น้องเตวะ ว้าวเป็นไงว้าวละสิตัวเองหันหาหน้านะเนี่ยเป็นไงเห็นแล้ว
ไป
นี่เป็นไง
นักเตะไปขึ้นรถอย่างเดียว
นี่เป็นไง ทุกคน ไปไหนพอใจยังขอขวัญหน่อยฉันจะโดนทับตายดู เดี๋ยวนะ พี่ใจเย็นนะ พี่ผู้เตอยู่นี่แน่เลย
เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
อาจารย์คะ
อาจารย์หน่อยรถแล้ว
อาจารย์หนูไลฟ์สดอยู่ทักทายหน่อยหนูไลฟ์สดอยู่
อาจารย์ถอยได้เลยครับได้เลย ค่อยๆระวังรถครับอาจารย์ถอยรถแล้วครับ
ทุกคนยิ้มหน่อยยิ้ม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 ให้หน่อย ยิ้มให้หน่อยว้าวมา ยิ้ม ฉันลงทุนมากทุกคนแล้วยิ้มให้หน่อยเอาอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวแคปไม่ทัน โอเค บ๊ายบาย อุ้ย โอ้ยโดนอุ้ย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  ดูดิคนเยอะมากเลยอ่ะฉันโดนเหยียบตีนอ่ะ ดูเตเตอยู่ข้างในเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ นี่เต น้องไม่ไหวแล้ว คนเยอะมากทุกคน กาดผลักมาแบบแรงมากเลยอ่ะ พี่นี่มาจับแค่หนูคนเดียวแล้วเนี่ย ผลักมาตั้งนานพี่หันหลังดูด้วยดิ ไม่ใช่หันหน้าอย่างเดียว ทุกคนพอใจปะ ทุกคนมา
ถอยครับถอยครับถอย ตัวเล็กถอยแล้ว
เขาพอก่อนหนูออกมาเดี๋ยวรถ พอก่อนทุกคนคนเยอะมาก คนเยอะคนไม่ยอมกันคนเยอะ จับไข่เลยเอางั้นเลยเหรอ คนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะมากทุกคนขอใจส้มหน่อยเดี๋ยวไหลบินนะเดี๋ยวไหลบินนะเดี๋ยวมันจะขึ้นคำว่าชุลมุน ทำไมต้องวีนอ๋อลองมาอยู่ในสถานการณ์ดูแล้วจะเขาถามว่าทำไมต้องวีนพี่ลองบอกเขาหน่อย ทำไมต้องวีนเขาด่าหนูในไลฟ์พี่บอกหน่อย มึงลองมาดูอยู่เองสิจะได้รู้ฮะโอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนเนี่ยเห็นป้ามันเป็นอย่างเนี้ยไม่ชุลมุนหรอก ดูดิ เหยียบกันไปเหยียบกันมาเข้าใจ feel ป่ะ ถอยค่ะถอยมาแล้วค่ะเดี๋ยวคนเยอะค่ะใจเย็นเย็นยะนั่นลงไลน์นะคะ bye bye ค่ะเย็น พี่ต้องใจเย็นๆเพราะว่าข้างหน้าหนัดฝั่งนู้นเขาก็อูฝั่งนี้เขาก็อูมันอูมาหมดเลยเข้าใจไหมมันอูกันมาหมดเลยอ่ะมันดันเข้ามาหมด
ตัวนะน่าคิดว่าน้องก็บาดเจ็บด้วยนะ ครึ่งหลังน้องเปลี่ยนตัวนะ บอยท่าประจัน3หมอนทองวิทยา2เนี่ยมันต้องเอาเต็นท์นี่ออกแล้วจบแล้วเนี่ย มันปล่อยก็ไม่ได้ลำบาก โอ้ยตัว โอ้ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ดูรถด้วยอาจารย์ดูกระจกด้วย อาจารย์ดูกระจกด้วย อาจารย์ดูกระจกก่อน อาจารย์ดูกระจกก่อนครับ อาจารย์ดูกระจกก่อน ระวังนะระวังนะระวังนะ อาจารย์เหนื่อยอาจารย์เหนื่อยระวังนะ เดี๋ยวเราไปดูนี่ก่อน <laughs> อะไรคนไทยคนไทย สงสารอาจารย์มากเลยครับน้องเต้ไปไหนน้องเต้ไปไหน น้องเต้ไหน
ทางด้านของหน้าทางบอยทัพจันทร์ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟครับค่อยๆไหลบอลมาทางด้านทางขวา แล้วเปิดบอลมาให้กับทางด้านปีกขวาครับ ด้านปีกขวาพาบอลมามีผู้เสียบอลลูกทุ่มครับของ
เราเดินน้องเต้กำลังหายครับน้องเต้อยู่รายการนี้เปล่า อ๋อสองแถวเหรอที่บ้านลงมาแล้วเมื่อกี้
หมายเลข17นี่
อ๋อ
ทีมชาติ
อ๋อ
ชัยเฟื่องประกอบนะครับหมายเลข17เลยทีมชาติไทยนะครับ
เต้ อยู่รถนี่ครับอยู่รถสองแถวครับเต้อยู่รถสองแถว ครั้งแรกลงจากรถสองแถวรถบัสลงมาจากรถบัสเป็นรถสองแถวเหมือนเดิมนะ แต่ว่าทุกคนอยู่รถสองแถวหมดเลยนะครับตอนนี้ เนาะสำรวจแล้วรถบัสไม่มี นักแข่งนะ มีแต่ผู้ติดตามอาจารย์นะครับ ไปให้สุดครับไปให้สุด ไปให้สุดครับ ไปแล้วไปให้สุดครับ <laughs> ไปให้สุดนะ คนไทยก็คนไทยไปให้สุด โอ้เร็ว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  เอาให้สุดเอาให้สุดครับเอาให้สุด เอาให้สุดครับเอาให้สุดตอนนี้ไปให้สุดนะ หลังรถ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 เอาหลบก่อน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 ครับหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน เอา เนี่ยวันนี้ออกเนี่ยจบ เออ ตามหน่อยครับตามหน่อยครับ ตามเดี๋ยวเอสจะตามเอสจะตาม เอสจะตามไปสุดนะครับนะตามไปสุดครับตามไปสุดตามไปสุดเร็ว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  เร็ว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 ตามไปสุดครับโอ้ เร็ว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 หมอนทองหมอนทองเร็ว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 หมอนทองเร็ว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 ไม่ทันแล้วหมอนทองหมอนทองเร็วเร็วจะไปแล้วหมอนทองจะไปแล้วหมอนทองจะไปแล้ว มาเร็ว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  หมอนทอง หมอนทอง อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เร็ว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  เร็ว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  เร็ว เร็ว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  โอ้
วิ่งดีเล่นขนาดนี้
อย่าไปอย่าไปมาก่อน มาก่อนมาก่อน มาก่อน มาก่อนโอ้ มาก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
5 นาทีครับแล้วลงสู่สนามเลย
โอ้ยอย่าไปไหนอย่าไปอย่าไป เร็ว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  โอ้ยเร็ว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 ยังทันอยู่เดี๋ยวมันต้องจอดข้างหน้าเดี๋ยวมันต้องจอดข้างหน้า เร็ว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  หมอนทอง หมอนทอง เออหมอนทองหยุดก่อน หมอนทองหยุดก่อนเร็ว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 โอ้ยโอ้ยหยุดก่อนหยุดไฟแดงก่อน หมอนทองหยุดไฟแดงก่อนครับหยุดไฟแดงก่อนหยุดไฟแดงก่อนลูก โอ้ยหยุดลูกหยุดไฟแดงก่อนเร็ว โอ้ย โอ้ยไปแล้ว เลี้ยวซ้ายไปแล้วหมอนทอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมอนทองเลี้ยวซ้ายไปแล้ว โอ้ย เหลือแต่หมอนข้างแล้วตอนนี้
บรรยากาศนะคะ หลังจากจบเกมทุกคนคือแบบคนเยอะมากวิ่งตามรถน้องก็มีทุกคน ดักหน้าดักหลังดักซ้ายดักขวาคือชุลมุนมากไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยยิ่งกว่าดาราแล้วทุกคน